นะก็เคยพูดนะเป็นโอวาทแล้วก็เป็น ข้อคิดนะกับตนเองว่าเวลาที่เรา ไปอ่านพระสูตรก็ดี ไปฟัง การบำเพ็ญบารมีของพระเถรานุเถระ ก็ดีเราก็ชื่นชมอนุโมทนา ใน การเจริญกุศลของท่าน แต่อย่างหนึ่งก็คือเราก็ควรนำปฏิปทาของท่าน นำมาเป็นแบบอย่างในการเจริญกุศลของเราด้วย นะเราจึงจะได้รับประโยชน์จากการศึกษา ประวัติของท่านเท่าที่กำลังของเราจะ ทำได้นะตามความ สามารถ นะเพราะบางคนไปอ่านพระสูตรนะไปเจอพระสูตรดีก็บอกว่านี่ ศึกษาไป เอาไว้เทศสอนโยมเป็นอย่างนั้นไป <laughs> แต่ตัวเองศึกษาน่าจะได้รับประโยชน์ก่อนนะ นะส่วนการแนะนำพร่ำสอนคนอื่นอันนั้นก็เป็นผลพลอยได้จากการที่ ตัวเองได้รับประโยชน์จากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะโยมพร้อมหรือยังโยม อ้าวโยมพร้อมแล้วพระก็พร้อมแล้วเหมือนกัน
ลำดับต่อไปก็ขอให้เราท่านทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจน้อมนึกถึงคุณของ พระรัตนตรัยคุณของพระพุทธเป็นต้น และบูชาสักการะ พระเจดีย์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลาย ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ อันนมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมการังกะโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
พระธรรมและพระอริยสงฆ์
พระธรรมและพระอริยสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ขอกราบนอบน้อมบูชาพระคุณ
ขอกราบนอบน้อมบูชาพระคุณ
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ทรงเสียสละ
ผู้ทรงเสียสละ
สั่งสมบารมีนับชาติมิถ้วน
สั่งสมบารมีนับชาติมิถ้วน
ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ประกาศธรรมเครื่องนำออกจากทุกข์
ประกาศธรรมเครื่องนำออกจากทุกข์
พร้อมทั้งกราบพระธรรมและพระอริยสงฆ์
พร้อมทั้งกราบพระธรรมและพระอริยสงฆ์
ขอนอบน้อมบูชาด้วยเสียงเกล้า
ขอนอบน้อมบูชาด้วยเสียงเกล้า
แด่พระบรมสารีริกธาตุ
แด่พระบรมสารีริกธาตุ
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ซึ่งประดิษฐานอยู่
ซึ่งประดิษฐานอยู่
ณสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้
ณสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้
ต้นพระศรีมหาโพธิ์
ต้นพระศรีมหาโพธิ์
อันเป็นบริโภคเจดีย์
อันเป็นบริโภคเจดีย์
และองค์พระพุทธปฏิมา
และองค์พระพุทธปฏิมา
อันเป็นอุเทสิกะเจดีย์
อันเป็นอุเทสิกะเจดีย์
เจาะจงพระผู้มีพระภาคเจ้า
เจาะจงพระผู้มีพระภาคเจ้า
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลาย
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลาย
มีดอกไม้และของหอมเป็นต้น
มีดอกไม้และของหอมเป็นต้น
และด้วยการปฏิบัติ
และด้วยการปฏิบัติ
อันมุ่งตรงต่อโลกุตตรธรรม
อันมุ่งตรงต่อโลกุตตรธรรม
ขอกุศลผลบุญ
ขอกุศลผลบุญ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญร่วมกันในวันนี้
ได้บำเพ็ญร่วมกันในวันนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้ได้บรรลุถึง
ให้ได้บรรลุถึง
ซึ่งพระนิพพานเทอญ
ซึ่งพระนิพพานเทอญ
สาธุสาธุ
สาธุ
ต่อไปเราจะได้ทำการประทักษิณพระเจดีย์ สวด สรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยสามรอบนะครับ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวน
ชาจารณสัม
ปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัง เทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวาก
ขา
โตภะคะวตาธัมโมสันเทติโก อากาลิโกเอ
หิปัส
สิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพ เวน
เหติสุ
ปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต
สาวก
กสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ ยะทิทางยาตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลาเอง
สัพพะคะวะโต
สาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินาย
โย
อัญชเลกรณิโย อนุตตรังปุญ
ยะ
เกตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวะอะระหัง
สัมมาสัมพุท
โท เวชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรม
มาสา
รติสัทธาเทวมโนสานังพุน
โท
ภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันเทติโก
อากา
ลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัน
ตัง
เวทิตาโพ วินโยเหติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน ภะคะวะ สาวกสังโฆ ยะทิทางจาตาริปุริสยุคา ตปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนาย หุนายโย ทักขินายโย อัญชเลกรณิโย อนุน ปุญญาเขตังโลกาส ติ อิติปิโสภะคะวะอะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ
เวชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัต วมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สัน
ทิติโก
อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตา
โพ
เวนโย หินติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง
โฆ อุชุปฏิปัน
โน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
สังโฆ ยติทางจาตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโต
สาว
กสังโฆ อาหุนายโย บาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลิกรณิโย
อนุ
ตรังปุญญาเขตังโลกาส ติชยันโตโพธิยาโม
เลส
กยานังนันทิวัตโนเอวังทวังวิจโย โหหิจยัง
สุชยมัง
กะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปทวิปกเร อภิเส
เกสา
พระพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนัขตังสุมัง
คลังสุปาปาตัง
สุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุป
ตัง
เกนังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินัง กัมมังปเนเทเตปทาขินาปทาขินานิกตวาน ตาเท ปทาคิเนชยันโตโพธิยาโมเลสัง นันทิวัฒโน เอวังตวังวิจโย โหหิชยาสุชยม กาเลอปราชิตปาลังเกเสเสปทวิปง
คาเร
อภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปะโตปะโม
ตาเสโสดา
กาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโน
โวโห โตตัส
เยตังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวา กัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปเน เตปทาขินาปทาขินานิกตวานาลพันตเต ปทาคิเนชยันโตโพธิยา
โมเล
สักยานังนันทิวัฒโน เอวังต
วัง
วิจโย โหหิจยาสุจยมังคลอปราชิตปาลังเกเสเสปทวิปกเร
อภิเส
เกสัพพพุทธานังอากาปะโตปะโมทติสุนัง
ขาตังสุมัง คลัง
สุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโห
โตจะ
สุเยตังพระมจาริสุปตาขินังกายกรรมังวา
จาก
กัมมังปตาขินังปตาขินังมโนกัม
มัง
ปเนติเตปตาขินังปตาขิ
นา
นิกตวานาลพันตาเท ปตาขิเนโส อัทลาโทสุขิโต
วิรุณ
โหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหัสสัม
เพหิยาติปิสา
อัทลันทาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโร
คา
สุขิตาโหหิสหัสเพหิยาติปิเต
อัต
ทลาตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโร
คา
สุขิตาโหทัสหสเพหิยาติปิภวตุ
สัพ
พมังคลังรากันตุสัพเทวตาสัพพุท
ธา
นุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพ
มัง
กลังรากันตุสัพเทวตาสัพธรรมานุภา
เวนัสทธาโสทิ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ทิวตปฏิอาทิโจรติมาปฏิจันติ
มา
สันนโตคติโยตปฏิอาจายตปฏิพระมโนอัตสะพามโหรตัง
พุทโธตปฏิเตชะสา
ทิวตปฏิอาทิโจรติมาปฏิจันติมาสันนโตคติโยตปฏิ
ชายิต
ปฏิพระมโน อัตถสัพพะมโหรตังพุทโธตปฏิเตชะสาทิวตปฏิอาทิโจ
รติมาภาติจันทิมา
สันนโทคติโยตปฏิอาจายตปฏิพระมโน อัตถสัพพะมโหรตังพุท
โธต
ปฏิเตชะสา เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพะ
ทา
เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพะทา สาธุสาธุ สาธุ